สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาอยู่ที่ ป่า อ่างเก็บน้ำ ห้วยน้ำก้อนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะ เดินลงไป ในอ่างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ไกลขนาดไหนนะครับ ดูทาง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ จะประมาณนี้นะครับ มีน้ำขัง อยู่เยอะเลยนะครับ นี่ ทีแรกว่าจะเอารถลงมานะครับ ก็ ไม่ลงดีกว่า เพราะว่าดูสภาพ แล้วไม่น่าเอาลงมานะครับ ว้าว นี่จะเป็นทางน้ำนะครับ ทางน้ำ ไหลลงมา ทางน้ำเล็กๆนะครับ โอเค เดี๋ยว นี่ครับนี่ก็จะเป็น บรรยากาศที่ อ่างนะครับ นี่ครับนี่จะเป็น เวิ้ง ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปนี่ผมจะพาเพื่อนนะครับ ไปดูเขา ตกปลานะครับ มาลุ้นตก ปลาที่ ด้านในนะครับ ด้านใน หาดกลางๆเขื่อนนะครับ ไม่ใช่ในเขื่อน เอ้ยไม่ใช่ อ๋อ ต้นน้ำนะครับ แต่ถ้ารถเข้ามานี่โอ้โหแย่นะครับนี่ โอ้ย ยังไงก็เข้ามาแล้วครับ โอ้ทางรถ หรือนี่ ก็ โอเคครับก็ มาถึงแล้ว เจอนัก ตกปลาอยู่คนเดียว หมอมอยอยู่คนเดียวฮะ แน่ ว่าจากสั้นน่ะล่ะ มันเข้ามาห้าแล้วอ่ะ เข้ามาหาแล้วก็ว่าป่าบ่เข้า
เพิ่นก็อย่าเพิ่นก็สบายก็ดึงล็อกวิ่งไปเสียแล้วครับไปดู
ฮะ
ดึงล็อกวิ่งไปราคาว่าล็อกวิ่งดึงไม่ได้ไปดูอ่ะ เป็นแบบนี้เข้า
ได้จากตัวละ
เฮ้ยตะเพียนน้อยตัวเดียว
ว่าได้สองตัว
ฮะ
แม่นบ่
ตัวเดียวตัวปลาตะเพียนตัวเดียวก็ ดึงแล้วมันไปอยู่แล้วบางนึง
เหรอ โอ้คือคาดเบิดแต่ละอันกระสังก็ได้ โอ้ตะเพียนน้อยแท้
ไอ้เอกได้ดึงบ่
ได้ดึง สามได้สามได้สี่ละ ได้ห้าละ
เนี่ยเขาดีเขาตีน้องเขาตีได้ เนี่ยเขามัน บ่ถึงเข้าบ่ได้กินดอก ต้องมาหาอยู่เดียวเดียว
น้ำขึ้นนี่ก่อนเนาะ
น้ำขึ้นจากอ่ะ ป่านเริ่ม บนเลยแล้วเนี่ย
โอ้ นี่หมูวานแห่ดิแล้วเนาะป่านินตายเนี่ย
โอ้ มือวานแห่เนี่ย มือวานแห่ป่าน้อยก็มีเดี๋ยวมือ
บ่
วานแห่ครับป่าตาย โอ้ผู้ได้อันดับหนึ่งไงอยู่เนาะ
ตะกิด
ตะกิดได้อีกแล้ว
<laughs>
ตะกิดเก่งนะเนี่ย
เก่งเก่งตะกิดอ่ะ
เอกได้อยู่ไกลตะกิดบ่
อยู่แถวๆนั้นน่ะ ทีแรกว่าสิลงหน้าตะกิดแล้วก็ บ่ทันตะกิด
โอ้บ่ทันเดี๋ยวเนาะ
รุ่น
โอ้ใส่ใหญ่แล้วใส่ใหญ่แล้ว
รุ่นคันหนึงมากินคันหนึงเว้ย เออ
เอาเอาทัดปัก
นี่เลย
ปักไว้เลยใหญ่แล้วเนี่ย
ใส่เบบเอฟเอฟ
ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
เอ๊ะมันรอกินเงี้ยไหมเนี่ย
อืม ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่
อืมอืม
โอ้
หลุดโอ้
ดูไปจัง
ไผ่ขึ้นอ่ะ
อุตส่าห์เล่นตั้งโดดอ่ะ
ผมเปิดหวานไปดิ
เปิดบ้านแล้วแล้วแจ๊กแจ๊กแจ๊กเนี่ยนะ
เนอะ
โอ้
ไผ่ขึ้นบักไง
ถึงจังไหน เปิดบ้านอย่างเลยเลยนะ
บ่
อือ ก็อย่าให้มันอ่อนนั่นน่ะ สายก ปล่อยอย่างเลยเลยนะ
โอ้อีกน้อยเดียวหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
หมดหน้าเลย
สาปล่อย ให้มัน ดึงแจ๊กแจ๊กเลย
มันเล่น มันเล่นคันนี้มากินคันนี้ตีนะ
โอ้มันคนละตัวกัน
คนละตัวกันตี
อืม ตัวนั้นมัน
เพียนน้อยนะเนาะ
นี่ก็ยัง ยังยังแข็งแรงอยู่อีกเลยนะ
ผมว่ามันติดแล้วล่ะ <laughs> เป็นปลาน้อย
ติดอ่ะ
เหรอ
เอาเลยนะ อ่ะทำไมเดี๋ยวเอากัน ไม่ทำไม
จอนอีกแล้วอันนี้ ใช่อะ
ทีนี้ยิ้มนะ มันมีตัวเดียวดอกปลานะ ปลา ปลาอย่างเคยเข้าอ่ะ นี่นั่น ไผ่เป็นไงเลยเนาะ หันให้ตัวเฮียก็ได้
ตัวใหญ่จังนั้นนะ
เบ็ดมันดวงน้อย
อืม
มันทึกเบ็ดดวงอัน อันดวงน้อย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นศูนย์จุดแปดกันมาทีนะ ป่านมันขยับอยู่ เวลาเขาตวัดนะมันไม่ค่อยเกาะดีนะ
บ่ง้างดอกว่าเบ็ดอันนะ บ่ง้างดอกว่า บ่อ้าดอกว่า
งานดอก บ่ แข็งเบ็ดนี้แข็งแข็งจังนะ ลงน้อยแต่ว่าแข็ง บ่มีงาน
อืม
ยี่ห้อนะ ดวงใหญ่กว่า ที่โน่เลย นี่อยู่
นี่ โอ้ผมว่ามันเอาแล้วนะ
โอ้บดให้มันกดอีดี ไปอยู่ ปลาตะเพียนไปเถอะ
ยานอยู่นะ เดี๋ยวรอ นี่ โอ้โหผมว่ามันอยู่จังนี้นะอยู่ปะ
อยู่นะปลาตะเพียน
แต่เพีย
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน เป็นไง
น้อยอีกที
ปลาตะเพียน ตะเพียน เป็นยังไง
ไซส์นี้ไม่ต้องลุ้นเลยดิ
ตะเพียนว่ะ
แต่เห็น
ไปนี่นะได้
อืม
รู้เลยดึงนะ มันต้องเบิ่งปะนั้นดอก รู้เลยว่าเป็นปลาตะเพียนนะ ปลานิล
ปลานิลนี่กินกินแล้วคันดีดวะ
เออ
ให้เอาลูกเอาเต้ามา โอ
มีแง้พี่
ฝนตกเก่ามานำ เขาบอกใส่ให้ พ่อให้แม่เขาเลี้ยงก่อนเนาะ ลูกอะ
มีคนอยู่ที่ ยังได้เอามานำ มีคนทะเบียนเขาหรือว่า เขาจะบอก
โอ้ ยาวๆยาวๆยาวๆกันอยู่วะ ข้างนอกอะ
เบ็ดมันขันแข็ง เบ็ดมันขันแข็งมันก็คือเบ็ดเขาเบ็ดเขามันขันอ่อน
อืม
มันไป มันไปที่ขันแข็งพอดีเลย โยกแล้วมัน ขันหอมบนโน้มเป็นน้ำมันนะ
ครับ
มันก็เลยเด้งได้ป่า
โอเคครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับ ก็เดี๋ยวจะออกไปด้านนอกแล้วนะครับ ฝนลงแล้วครับ ครับ กลับแล้วครับเนี่ย พอดีไปดูเขาตกปลาก็ ปลาใหญ่ก็หลุดไปตัวหนึ่งนะครับ ก็เลย ไม่ทันได้เห็นเลย ใกล้จะได้อยู่แล้วนะครับ เกือบจะได้อยู่แล้วก็เสียดายมาก <laughs> ไม่งั้นได้เห็นปลานิลตัวไซส์เกือบสองโลนะครับฝนลงแล้ว อุ้ย โอ้สาธุสาธุขอมาถ่ายทำหน่อยเด้อครับนี่ ป่าเจ้าคำเสียงฝน เสียงฝนมาแล้วครับ ไปทันหรือเปล่า จะออกไปทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ใกล้จะถึงรถแล้ว เดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมารอดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผม